นี่รถผ่านได้
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวลงไปนั่นนะ
วันนี้ผมมาเจอ
เรียนเรียนทางอย่าง
ทีมงานรถดินนะครับ อันนี้คุณปู่นะเดี๋ยวผมพาไปดูแม็คโคร นะครับ นี่ครับผมพาดูแม็คโครนะครับ พี ซี หกสิบ นะครับเก่านอกนะครับ เก่านอกมานะครับพี่น้อง ก็ถือว่าใช้งานคล่องนะครับ เอาเก่านอกมาประมาณ หก หกปีแล้วนะครับได้ยินว่า สอบถามมาว่าได้หกปีนะครับน่าจะ หลายชั่วโมงอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาดูการทำงานนะครับ น่าจะเป็นทีมงานพ่อเพชรหรือเปล่าประมาณนี้นะ ใส่ดิน ใส่เยอะๆนะครับใส่เยอะนะพี่น้องงานเที่ยวนะครับ ดูแม่ลังครับพี่น้องผมมาดูแม่ลังครับ ดินลูกลังนะครับมีแต่ลูกลังล้วนๆนะครับ เห็นไหม มีแต่ลูกลังนะครับ นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้งาน ไม่มีโหลดนะครับ ขนาดขุดแม่ลังนะพี่น้อง พี ซี หกสิบนะครับ แกะ เก่านอกมานะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะพี่น้องยังไม่รู้ว่าชั่วโมงเท่าไหร่ นะครับ ผมยังไม่ได้สอบถามว่า ชั่วโมง กี่ชั่วโมงนะครับ โรลเลอร์น่าจะประมาณ โรลเลอร์น่าจะประมาณหกตัวนะครับ ทีมงานพ่อแพทนะครับนี่ครับใครสนจิตสนใจ นะครับสั่งได้นะครับ นี่ครับคุณปู่มาแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับคุณปู่ครับรุ่นนี้ หายากนะพี่น้องไม่ค่อยมีแล้วครับเห็นไหม คุณปู่ไม่ค่อยมี ครับ ดูการทำงานของ พี ซี หกสิบ ถือว่าโอเคนะครับ คุณปู่นะครับคุณปู่ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับผมพอดูนะครับ หาดูยากนะครับพี่น้องรุ่นนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่หล่อแต่เร้าใจ
คุณ ไม่หล่อแต่เร้าใจนะครับจัดหนักจัดเต็ม แรงนะครับคันนี้ ครับ นี่ครับผมพาดูนะครับ พี ซี หกสิบนะครับ เก่านอกนะครับพี่น้อง แคเรียห้า ลนลนเลอร์ห้าตัวนะครับแคเรียหนึ่งตัว นะครับเครื่องโอเคอยู่นะพี่น้อง การทำงานนะครับ ตักใส่คุณปูนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับคุณปูอีกคันหนึ่ง คันนี้น่าจะแรงนะครับพี่น้องนะ ไม่หล่อแต่เร้าใจแรงนะพี่น้อง คุณปู่ตัวนี้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับการตักดิน ของ พี ซี หกสิบ นะครับ นี่ครับ การทำงานของ พี ซี หกสิบแกะ เขาเก่านอกมานะครับพี่น้อง แต่ก็ทำงานก็โอเคนะครับ ทีมงานพี่ปูน้อยนะครับบ้านเป้านะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ใต้ลิงก์นะครับ ทำงานชั่วโมงทำงาน ได้ หลายอย่างนะครับพี่น้อง ทีมงานปูน้อยบ้านเป้าว่างั้นนะครับ ใส่ดินใส่ใส่เยอะนะพี่น้อง นึกว่างานเหมาครับดูการตักดินของเขานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีรถวิ่งอยู่ด้วยกันห้าคัน นะครับจอดรอแล้วพี่น้อง แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับการตักดิน นะครับเก่านอก เก่านอกมา สอบถามมาประมาณห้าปีหกปีประมาณนี้นะครับ ทีมงานปูน้อยบ้านเป้านะครับใครสนจิตสนใจนะครับติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะครับ คอมเมนต์มาทางเพจก็ได้นะครับ หน้าดินจะประมาณ ไม่ถึงเมตรนะพี่น้อง ผมให้ดูครับ เนี่ยหน้าดินจะไม่ถึง ประมาณห้าสิบเซนได้นะครับต่อไปก็มีแต่ลูกรัง นะครับ เห็นไหม ขุดลงไปก็ลูกรังเยอะนะพี่น้อง กำลังตักใส่คุณปูครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ปูน้อยบ้านเป้าด้วยนะครับ คนขับก็ น่าจะร้อนนะพี่น้อง น่าจะแอร์แอร์น่าจะเสียนะครับสอบถามมาแล้วนะครับแอร์แอร์เสียนะครับ ยังไม่ได้ซ่อมงานเยอะว่างั้นนะครับ ก็เลยได้ถอดเสื้อนิดหน่อยนะครับ คนขับก็ยังวัยรุ่นอยู่นะพี่น้อง คลิปนี้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ คุณปูนะครับตักใส่คุณปูนะครับ ไม่รอแต่เล้าใจรถแรงนะครับน่าจะเป็นยางเก้านะพี่น้อง ยางเก้า โอ้ตัวเดินแรงนะพี่น้อง พี ซี หกสิบนะครับ คุณปูอีกคันหนึ่งมาแล้วครับ เห็นไหม นาทีถ้าจะอาจจะสะท้อนเสียงนะพี่น้องโอ้ฝุ่นฝุ่น ไงกุ๊บพี่น้องเอ้ย เอาหน้าดินออกก่อนนะครับต้องเอาแต่ลูกลังนะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ อืมตรงนั้นจะเป็นล็อกกี้หรือเปล่าประมาณนี้แล้วอีซูอีซู นะครับ น่าจะร้อยเก้าห้าหรือเปล่าประมาณนี้ครับยาง ยางเก้านะครับน่าจะยางเก้านะครับพี่น้อง นี่ครับ ถอยถอยถอย โอ้ยมีแต่ยางก้าวเลยนะพี่น้อง นี่ มาดูการตักดินนะครับ ของ พี ซี หกสิบนะครับ มันต้องมันมันต้องเอาหน้าดินมาผสมก่อนนะพี่น้อง อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานปูน้อยบ้านเป้านะครับ หรือว่า อาจารย์อาจารย์คองหรือเปล่าประมาณนี้พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ คลิปนี้นะผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานปูน้อยบ้านเป้านะครับ สนใจสนใจคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้รถมารออยู่ประมาณ สามคันนะครับคันที่สี่ก็กำลังตักใส่ นะครับนี่ครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เราคงจะพาทำอะไรคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย